เยอะแล้ว
เหี้ยเบิดปากกาดินสอเช็คเหลี่ยมตังเอาหาตัง
ได้ละสองบาท
ไหน
อะไรเนี่ย
เลื่อย
ฮะ
เลื่อย
เลื่อย
โอกาส อืมตัดเอง
อันนี้ดำ
นะ ไหน ตรงนั้นเหรอมามามาตัดเอง ว้าวว้าวว้าว
ๆก็ยังมีส่วนร่วมเนี่ย
นี่เอาบทที่ใจคุณ งานผมงานผมด้วย
เดี๋ยววะ
เอาดีๆนะชัวร์ๆนะ
เออ นี่ไง
มึงไปหาก้อนนี่แตกเลย
บริหาร แล้วก็บ้า
เซ็ตเอานี่ค่ะ
เช็ดท่ากาวแล้วก็ยัดเข้าไป นะ ผ้ามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้ามานี่ผ้าไม่สะอาดนะ ใส่กาวหรือเปล่า
หาน้ำพัน
อ๋อ
มันจะหัก
หาอหย่าง
หาพันเดี๋ยว
แนวพันอหย่างอหย่างคือแนวพัน
บอกไม่ถูก
เดี๋ยว มึงตายดิตายทำไมอ่ะ เออ คุณมีห้าบอกเลย เออจำไปเนี่ยโอ้ยสุดสวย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 
พอละพอละ ยกขึ้นมา
เคาะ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 โอ้โห
ควรจะผิด
บอยกันไก่แม่เคาะ เนี่ย โบกมือบายบายโบกมือย่อยๆพาน้องจะไป
เสียม เสียมไหวนะนี่กว่า
อย่าไม่ต้องไปโกบปล่อยอย่างนี้แหละ
ไว้ไว้อย่างสิละ มันแห้งก่อน ดีๆก่อน
ไม่ต้องกบเลย
เป็นเขียดก็ได้
เป็นเกียรติหลาย
เป็นเขียดได้ได้ได้
เก็บเคียงมือที่นี่ ครบป่ะเอากลับครบป่ะ
บ่ ไม่ต้องไปกบ
ปล่อยมันพี่ปล่อยมัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอา ตายเสีย ไม่ไม่คิดจะดูว่าน้ำมันซึมหรือเปล่าสิ